บันทึกประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าคนกะเหรี่ยง by โจกิบู สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ คือเรื่องราวตำนานกะเหรี่ยงสายแม่กับกะเหรี่ยงสายพ่อ ที่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าโมทิ ปาทิ ก็คือที่มาของกะเหรี่ยงโผล่กับจอนั่นเอง เรื่องเล่านี้จะสะท้อนภูมิหลังความสัมพันธ์ที่แตกแยกสายตระกูลออกจากกันของกะเหรี่ยงโผล่กับกะเหรี่ยงจอหรือปวากยอ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นมาอย่างนี้ครับ เมื่อครั้งที่กะเหรี่ยงอยู่เมืองจีน มีคนหลายกลุ่มที่เรียกตนเองว่าปวากยอ ถ้าออกเสียงให้ชัดก็คือปวากยอ มีครอบครัวหนึ่ง มีแม่ชื่อนอโผล่พ่อชื่อโจ ทั้งคู่มีลูกอยู่เจ็ดคน เป็นหญิงสามคน ชื่อนอบกลอนอเปเด นอเปอะ และมีลูกชายสี่คน ชื่อจอเปกุ จอเปเนปัว จอเววอ จอเคว อยู่มาวันหนึ่งครับ นอโผล่และจอเกิดทะเลาะกัน นอโผล่นั้นกล่าวหาว่าจอไม่รับผิดชอบครอบครัว ชอบแต่ดื่มสุรา ชอบออกนอกบ้าน และไปคบกับหญิงอื่นนอโผล่ก็นินทาสามีให้ลูกสาวทั้งสามที่อยู่กับแม่ฟังอยู่บ่อยๆ ลูกที่อยู่กับแม่ก็มีใจรังเกียจผู้เป็นพ่อ ส่วนจอก็กล่าวหานอโผล่ว่าในขณะที่ตนเองไม่อยู่บ้านเข้าป่าล่าสัตว์หาเงินทองมาเลี้ยงดูครอบครัวนั้น นอโผล่ที่อยู่ทางบ้านได้ลักลอบคบหาชู้กับชายคนอื่นๆ จึงนินทาภรรยาของตนให้ลูกชายทั้งสี่ที่ติดตามตนเองได้รับฟัง เป็นเหตุให้ลูกชายที่ชอบไปกับพ่อก็เกิดใจรังเกียจผู้เป็นแม่ เมื่อถึงเวลากลางคืน สามีและภรรยาคู่นี้ก็นอนหันหลังให้แก่กัน ลูกๆก็แตกความสามัคคี และในที่สุดทั้งคู่ได้ทะเลาะวิวาทกันจนต้องแยกจากกัน โดยได้แบ่งลูกๆดังนี้ ลูกสาวสามคนที่อยู่บ้านใกล้ชิดกับแม่ ก็บอกว่าตนเองเป็นเชื้อสายของแม่ ลูกชายสี่คนที่ชอบติดตามพ่อ บอกว่าตนเองเป็นเชื้อสายของพ่อ เมื่อแยกจากลาเกิดกลายเป็นเจ็ดตระกูลย่อยในเวลาต่อมาและเป็นสองตระกูลใหญ่ ย้อนกลับก่อนที่จะแยกจากกัน พ่อและแม่ได้ผ่ากระบอกน้ำไม้ไผ่และหม้อข้าวออกเป็นเจ็ดซีก มอบให้กับลูกๆทั้งเจ็ดคนคนละซีก แล้วบอกกับลูกว่า ในวันนี้ลูกแตกแยกกัน แต่สักวันหนึ่งพวกลูกๆจะได้กลับมาอยู่รวมกัน ในวันนั้นให้เอาซีกกระบอกไม้ไผ่และหม้อข้าวมาประกอบกัน ลูกๆก็จะเป็นตระกูลใหญ่และชนชาติใหญ่ มีลำนำเกี่ยวกับกะเหรี่ยงตระกูลฝ่ายแม่โผล่และฝ่ายพ่อจอ มีเนื้อหาว่าแต่ก่อนพ่อแม่มีลูกเจ็ดคน สายพ่อแม่แต่ก่อนมีเจ็ดสาย แผ่นดินไม่สงบจึงแตกสลาย สายโผล่ฝ่ายหนึ่ง สายปวกยอฝ่ายหนึ่ง เตรียมเก็บซี่กระบอกน้ำไม้ไผ่ เตรียมเก็บเศษหายหม้อข้าว เจ็ดซีก เราก็นับซีกเดียว เจ็ดซีก เราก็นับซีกเดียว แต่ก่อนนั้นมีเจ็ดตระกูล แต่ก็เป็นตระกูลเดียวกัน เตรียมเก็บซีกกระบอกไม้ไผ่ เมื่อนำเศษหายหม้อข้าวมารวมกันให้สนิทแล้ว เจ็ดชั่วคนต้นไทรจะขึ้นพัน ต้นไทรจะขึ้นพันเป็นภาพเปรียบเทียบ ต้นไทรที่อบกอดร้อยรัดต้นไม้จนเป็นหนึ่งเดียวกัน ในคัมภีร์เหมียวใจจุงอยู่ คัมภีร์ของชาวกะเหรี่ยงที่นับถือลัทธิฤาษี กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างกะเหรี่ยงโผล่ชูกับกะเหรี่ยงจอ ผู้เขียนคัมภีร์กล่าวถึงบทบาทของกะเหรี่ยงทั้งสองเผ่า ในการที่จะสืบทอดวัฒนธรรมและชาติพันธุ์กะเหรี่ยง คัมภีร์เหมียวใจจุงอยู่กล่าวถึงฤาษีจุงอยู่ได้มอบกลองมโหระทึกให้เป็นมรดกแก่ลูกทั้งสองเผ่า มอบไม้ตีกลองให้กับช่องหรือจอ ไม้ตีกลองมโหระทึกเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ แสดงถึงอำนาจ การปกครอง การต่อสู้ เป็นมิติทางการเมือง ส่วนตัวกลองที่มอบให้สู่หรือโพลง เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความเชื่อ ศาสนา พิธีกรรม ประเพณี จารีต เป็นมิติทางด้านวัฒนธรรมการที่ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงจะดำรงอยู่คู่ฟ้าดิน จึงเป็นบทบาทของกะเหรี่ยงทั้งสองเผ่า ที่จะต้องรักษาสิ่งที่ตนเองได้รับไว้ เพื่อเป็นมรดกสืบทอด แก่ชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ในคัมภีร์เหมียวใจจุงอยู่ ได้กล่าวถึงกะเหรี่ยงทั้งสองเผ่านี้จะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมารุ่งเรือง จากตำนานการแบ่งแยกสายตระกูลฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ของกะเหรี่ยงโพลและกะเหรี่ยงจอ และในคัมภีร์เหมียวใจจุงอยู่ และจากการศึกษาประวัติศาสตร์วัฒนธรรม และข้อเปรียบเทียบของกะเหรี่ยงทั้งสองเผ่า พบลักษณะที่แตกต่างกันของกะเหรี่ยงสองเผ่า ดังนี้ โพลกะเหรี่ยงสายตระกูลฝ่ายแม่โมทิ ด้วยความเป็นกะเหรี่ยงสายตระกูลฝ่ายแม่ หรือเป็นฝ่ายผู้หญิง ซึ่งธรรมชาติของผู้หญิงจะเป็นคนอยู่กับเหย้าเฝ้าเรือน รักสวยรักงาม กะเหรี่ยงโพลจึงมีลักษณะเด่นในเรื่องการยึดถือจารีต ประเพณี บรรพบุรุษ มีนิสัยรักกันถักทอ มีใจรักในดนตรี และการร่ายรำที่เรียกว่า ทึ่งเลยดง หรือรำดง จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นศิลปะประจำชาติของกะเหรี่ยงในพม่า คนกะเหรี่ยงทุกเผ่ามีความเชื่อเรื่องผี ขวาน วิญญาณ สิ่งลี้ลับในธรรมชาติ อันเป็นระบบความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ ให้ความนับถือผีวิญญาณของบรรพบุรุษ นับถือผีบรรพบุรุษสายมารดาอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นระบบโครงสร้างการจัดความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนภายในสังคมคนกะเหรี่ยง ในพม่ากะเหรี่ยงโผล่อยู่ในพื้นที่ราบ ใกล้ชิดกับมอญ พม่า จึงนับถือศาสนาพุทธ พุทธศาสนาจึงเปรียบดังเช่นเกราะและกำแพงที่แข็งแกร่ง สำหรับกะเหรี่ยงโผล่ที่นับถือพุทธจึงไม่ง่ายนักที่มิชชันนารีจะเจาะกำแพงความเชื่อศรัทธาอันมั่นคง เพื่อให้คนโผล่หันใจมานับถือศาสนาคริสต์ ทั้งในพม่าและประเทศไทย พุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติได้สร้างพื้นที่ทางสังคมให้กะเหรี่ยงโผล่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ราบได้มีความสัมพันธ์กับชนชาติส่วนใหญ่เจ้าของประเทศ วัฒนธรรมประเพณีชาวพุทธมีส่วนที่ทำให้กะเหรี่ยงโผล่เรียนรู้ที่จะปรับตัวและเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของชนส่วนใหญ่ ในประเทศพม่ากะเหรี่ยงโผล่ได้ใช้มิติทางศาสนาและวัฒนธรรมด้วยการรื้อฟื้นประเพณีเช่น วันปีใหม่กะเหรี่ยง ประเพณีไข่จุ้งหลักขอกผูกแขนเรียกขวัญเดือนเก้าในการสร้างความเป็นเอกภาพและสำนึกร่วมทางชาติพันธุ์ โจกะเหรี่ยงสายตระกูลฝ่ายพ่อ บาทิหรือฝ่ายผู้ชาย โดยธรรมชาติของผู้ชายมักที่จะชอบออกนอกบ้าน ออกล่าสัตว์ ค้าขาย เดินทางไกล หาความรู้ ชอบสมาคม เรียนรู้สังคมภายนอก ผู้ชายกะเหรี่ยงจึงเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน ก่อนนั้นกะเหรี่ยงจอในพม่า อาศัยอยู่ทางแถบเมืองตองอู ลุ่มน้ำสารวิน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชนชาติพม่า ซึ่งเป็นชนชาตินักรบที่ยิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรี เมื่อถูกพม่ารุกราน กะเหรี่ยงจอก็ถอยร่นจากพื้นที่ราบเข้าไปในเขตป่าเขา อยู่อย่างเรียบง่าย ยึดถือในประเพณีและวิถีความเชื่อตามบรรพบุรุษ เหมือนกับกะเหรี่ยงโผล่พื้นฐานความเชื่อในศาสนาพุทธของกะเหรี่ยงจอจึงไม่อย่างรากลึกเหมือนดังเช่นกะเหรี่ยงโผล่ในกลุ่มกะเหรี่ยงจอที่นับถือศาสนาคริสต์ มิชชันนารีได้ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาชีวิตทั้งในประเทศพม่าและประเทศไทย องค์กรคริสตศาสนาได้สร้างผู้นำและปัญญาชนให้แก่กะเหรี่ยงจอ ในองค์กรสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู จึงมีกะเหรี่ยงจอที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นผู้นำในการบริหาร การปกครอง และการทหาร ตรงข้ามกับกะเหรี่ยงโผล่ที่นับถือศาสนาพุทธที่อยู่ภายใต้การปกครองของกะเหรี่ยงจอตลอดมาไม่ได้รับการส่งเสริมที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการปกครองและการทหาร ผู้นำรัฐบาลทหารพม่าเห็นข้อแตกต่างในภูมิหลังทางศาสนาและลักษณะนิสัยใจคอของกะเหรี่ยงทั้งสองเผ่า เห็นถึงข้อแตกต่างในองค์กรสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงที่กะเหรี่ยงโผล่ต้องเป็นชนกลุ่มน้อยและเป็นทหารระดับล่าง จึงได้ใช้ข้อแตกต่างของศาสนามาเป็นเงื่อนไข สร้างความระแวงให้กะเหรี่ยงแตกความสามัคคีด้วยการสนับสนุนกะเหรี่ยงที่นับถือศาสนาพุทธซึ่งส่วนมากเป็นกะเหรี่ยงโผล่ให้แยกตนเองออกจากกลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู มาตั้งกลุ่มใหม่ที่เรียกว่าองค์กรกะเหรี่ยงพุทธศาสนาประชาธิปไตยหรือ ดี เค บี โอ และมีกองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธก็คือ ดี เค บี เอ ในความขัดแย้งระหว่างกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกะเหรี่ยง ดี เค บี โอ จึงมีสองมิติ คือมิติทางศาสนาระหว่างพุทธกับคริสต์และมิติทางเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ระหว่างกะเหรี่ยงโผล่และกะเหรี่ยงจอ ผู้นำทหารพม่าย่อมพึงพอใจเพราะยิงนกทีเดียวได้นกถึงสองตัว บทสรุปสุดท้ายด้วยภูมิหลังที่แบ่งแยกแตกออกจากกันไม่สมานสามัคคีทำให้ศัตรูผู้รุกรานที่เห็นถึงบาดแผลรอยร้าวนี้และใช้มันเป็นกลอุบายจนสามารถเอาชนะกะเหรี่ยงได้โดยให้กะเหรี่ยงกับกะเหรี่ยงขัดแย้งกันเองแต่ทว่าหากชาวกะเหรี่ยงกลับมารวมกันสามัคคีดังซี่กระบอกไม้ไผ่เจ็ดซี่ที่มารวมเป็นหนึ่งตามคำทำนายก็คงจะกลายเป็นชนชาติใหญ่และรุ่งเรืองได้ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของกระผมจบลงแล้วถ้ารู้สึกชอบประทับใจขอโปรดกำลังใจด้วยการกดไลค์ติดตามหรือแสดงความเห็นตามความรู้สึกกระผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับแล้วเรากลับมาพบกันอีกนะครับในคลิปเรื่องราวครั้งถัดไปขอบคุณครับ